สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับผม ในงวดประจำวันที่ เจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม แอดมินก็จะสรุปผลของงวดประจำวันที่ ห้า นะครับผมสำหรับวันที่ ห้า แอดมินให้เด่นอยู่ที่ ศูนย์ นะครับผมวิ่งรูด หนึ่ง กับ ห้า สำหรับเลขที่ออกนะครับผม หก หก สอง หนึ่ง หก ศูนย์ สำหรับ หก หก เป็นล่างชุด หก ตัวนะครับผม แล้วก็ สอง หนึ่ง เป็นล่างชุด สี่ ตัว แล้วก็ หนึ่ง หก ศูนย์ เป็นชุด สาม ตัวบนนะครับผม สำหรับแนวทางนะครับผมเด่นศูนย์มานะครับผม วิ่งรูด ศูนย์ หก นะครับผมสำหรับ สอง หนึ่ง หนึ่ง สอง นะครับผมมาตัวเน้นตัวเจาะนะครับผมสามตัวก็เกือบแตกนะครับผม ให้อยู่ ศูนย์ หนึ่ง ห้า ออก หนึ่ง หก ศูนย์ ผิดไปแต้มเดียวนะครับผม ก็แสดงความยินดีนะครับผมกับ เอฟ ซี พี่น้องที่มีความโชคดีนะครับผม ก็ไปต่อเลยนะครับผมสำหรับวันที่ เจ็ด ชอบก็ค่อยตามนะครับผม ตัวเลขแนวทางมีเข้าไม่หลุดนะครับผมสำหรับเลขเด่นในตารางมี หก หนึ่ง ศูนย์ ห้า สอง สี่ นะครับผม มีใจอยู่ที่ หก วิ่งรูด สอง แล้วก็ ศูนย์ หก จะมี หก สอง หก สาม หก สี่หก ห้าหก เจ็ด หก แปด หก สาม หก สี่ หก ห้า หก เจ็ด นะครับผม สำหรับ สอง สอง สาม สอง สี่ สอง ห้า สอง หก สอง เก้า นะครับผม แล้วก็ สอง เจ็ด สำหรับศูนย์นะครับผมมีศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์ห้า ศูนย์เจ็ด และก็ศูนย์แปด สำหรับเบิ้ลนะครับผมมีหกหก สองสอง และก็ศูนย์ศูนย์ สำหรับสามตัวนะครับผมแอดมินก็จะจับในตารางนะครับผมเป็นห้าหนึ่งสี่ กลับได้หกประตูนะครับผม แปดหกสาม เก้าหกแปด แปดสองสี่ สองศูนย์หนึ่ง ห้าศูนย์เจ็ด แล้วก็สองศูนย์หก สำหรับตัวเน้นตัวเจาะนะครับผม มีหกแปด หกสาม แล้วก็หกสี่นะครับผม สำหรับสอง สองสี่ สองห้า สองหก กับสองเก้านะครับผม สำหรับศูนย์มีศูนย์สอง ศูนย์เจ็ด แล้วก็ศูนย์แปด เบิ้ลหกหกสองสองนะครับผม สำหรับสามตัว ห้าหนึ่งสี่ เก้าหกแปด แปดสองสี่ ห้าศูนย์เจ็ด แล้วก็สองศูนย์หกนะครับผม เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกดเลิฟกดไลค์กดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอ เอฟ ซี พี่น้องมีแต่ความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ